ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มีความสุขกันนะเพคะ
บเทล ปทับ พระที ขององค์ลานี จอมวัง เหล่าเสนา พร้อมสั่ง รวมพลัง เป็นกลุ่ม
พระผู้ดำรง ทรงฤทธิ์ พระนามว่ากฤษณราช เป็นจอมพง ผู้องอาจ ได้สืบเชื้อชาติวัยหนุ่ม
แม่นิ่มอนง องค์น้อง กำลัง
เป็นยังไงลูก
ผุดพอง แพ้วพาว
ยิ่งโตยิ่งสวยนะลูกนะ
แม่ช่าง จะเล่ม
ไปชงมากเดี๋ยวก็เหลิงพอดี
แก้มขาว
หน้าตาบ่งบอกเลย
กำลัง เป็นสา
พี่น้องกัน
วเนื้อนุ่ม
เป็นผู้พิทักษ์ รักนาย ขอยอมถวาย ชีวิต
แข็งแกร่งเลยนะเพคะ
ทั้งเลือดเนื้อ เพื่ออุทิศ
ทหารของเราหนาๆทั้งนั้นเลยลูก
ขอเอาชีวิต มาทุ่ม
ร่างกายบึกบึน
รักษาความ รุ่งเรือง ไม่ให้มีเรื่อง เดือดร้อน ผู้เสียสละ เป็นอนุสรณ์ แห่งเมืองนคร โกสุม พระชื่นชอบ ตอบสนอง ได้ครอบครอง ควบคุม
ขอบใจนะลูกนะ ทั้งสองคนเลย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ดูแลบ้านเมืองพระเจ้า เองก็แก่มามากแล้ว
แต่ที่สำคัญเนี่ย
พระเจ้าป้าเพคะ แล้วเมื่อไหร่
ทางไหนทางไหนทางไหนนาย
ขุนพ ลอะไรยังจึงจะมากราบบาทพระเจ้าป้า
นี่ พูดไปพูดถึงก็มาพอดี
ถวายบังคมพระยะค่ะ
เอานะลูก
ขุนพลยัน
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าข้า
แม
คนใช้ค่นใช้คนใช้
แหมใส่หลายสีแต่งตัวอย่างนี้
ชุดเยอะนั่นน่ะ
อ๋อเอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกไม่มาเข้าเฝ้าพระองค์นะไม่ยอมใส่มา
เสียงดังฟังชัด
พระเจ้าข้า
สุขภาพร่างกายแข็งดีใช่ไหม
อ๋อเขายังแข็งอยู่เป็นบาง
อะไรแข็งเพคะ
แข็งแรงดีใช่ไหม
ส่วน ครับ
จะได้สบายใจ
มือแข็งแต่ขาไม่ค่อยจะแข็ง
ว่าท่านขุนพลล่ะ
<laughs> ขุนพลเขาก็
เป็นยังไงบ้าง
แล้วอะไรยันแข็งเหมือนเขาหรือเปล่า
หม่อมฉันก็สบายดี
นี่
อะไรลูก
นินแข
ขาแข็ง
จะออกหน้าออกตามากนักสิเราเป็นเชื้อพระวงศ์ทำอย่างนี้ใครเขาเห็นเข้าเขาจะนินทาเอาได้
ป้ารู้หรอกลูก
ขุนพลยัน
อยู่เฉยๆลูก
ข้านะพอจะเข้าใจว่า อยู่มาเนี่ยเป็นอาหารคู่ใจของข้ามา แต่ดูแล้วเนี่ย น่าจะมีครอบครัวเป็นหลักเป็นฐานกับเขาบ้าง
จริงน่าจะมีได้แล้วเพคะครอบครัวหม่อมฉันก็ควรที่จะมีเหมือนกัน
ยังพระเจ้าข้า
เทนแข
หม่อม
ลูก
คุณ
ฉันเป็นคนอาภัพพะยะค่ะ
ยังโสดยังโสด
จะออกหน้าออกตามากเกินไปนะลูก
เอาเถอะนะคนเราเนี่ย
เป็นห่วงเขา
สักวันหนึ่งมันก็ต้องมีครอบครัวมีลูกมีหลานไว้สืบสกุลต่อไป
ใช่พระเจ้าป้าก็ว่าอย่างนั้นแหละลูก
ขุนพลยันเนี่ยต้องเจอคนที่ถูกใจคนที่เหมาะสมกันจริง
ขอได้โปรดพระพุทธเจ้าข้า
เสียงใคร
บัดนี้ กองทัพของหงสาวดี ยกมาประชิดติดโกสุมนครแล้วพะยะค่ะ
กำลังจะมีเรื่องดีๆในเมือง ก็มาเกิดศึกสงครามซะอย่างนั้น ขุนพลอายัน
พะยะค่ะ
ครับ
ในเมืองโกสุมนครนั้น ไม่มีใครที่มีฝีมือนอกจากท่าน ท่านเปรียบเสมือนพระกรข้างขวาของข้าเพราะฉะนั้น ศึกสงครามครั้งนี้ ข้าจะขอใช้ให้ท่านน่ะ เป็นนายทัพกำกับไป แต่จำเอาไว้นะว่า ถ้าเจ้ามีชัยชนะกลับมา ข้าจะมีของขวัญชิ้นงามให้กับเจ้า
เป็นหน้าที่ของหม่อมฉันอยู่แล้ว
เชิญเสด็จเถอะพระเจ้าค่ะ
ไปเป็นแผล
นาย
เข้าพักลูก
จะไปทำสงคราม
เฝ้าบ้านให้ดีนะ
ไปสิลูกไปเข้าพัก
ยั
ครับ
นดูแลตัวเองดีๆนะ
ไปลูกไป
ขอให้ยันชนะนะปู่พระเจ้าป้าก็
ขุนพลอะไรยันเขาไปหม่อมฉันไม่ได้ไปอยู่เฝ้าบ้าน
มีชัยชนะกลับมานะคุณพลนะเธอด้วย
เฝ้าบ้าน
ยอดฝีมือ ระบือ นาม เจ้าสงคราม แห่งนักรบไทย นำธงพริ้ว ปลิวสวัย เราคือผู้เกรียงไกร ในปัต ทภี
นายขอให้คุณพระคุ้มครอง ดูแลนายแทนข้านะ
ได้เลย
อยู่บ้าน
แกอยู่บ้านนะ
อยู่บ้าน
ได้เลิกเลื่อนให้เคลื่อนพล มุ่งไปผจญหมู่ภัยลี เมื่อออกศึกไม่นึกกลัว ยอมตายเอาตัวเข้าไปไล่ตี มอบชีวิตไม่ผิดพลาดเป็นผู้รักชาติเพื่อลาชพลี เลือดทุกหยดที่ไหลหยาด ไม่อนุญาตใครมาย่ำยี เราเป็นไทยที่รักไทยทุกคนเลื่อมใสในศักดิ์ศรี ทำเพื่อชาติและศาสนาให้องค์ราชาคู่ราชิน
นี่ท่าน
ี
นายรีบกลับมานะ
ดูแลบ้านให้ดีนะ
ครับ
ข้ากลับมาต้องพบเจ้านะ
นายโชคดีนะดูแลนะ
ไป
เดี๋ยวหนีตายก่อนนะ
ยอมให้ข้าจับตัวเถิด คุณพลอารยัน ระวังตัวให้ดีนะ
ได้ครับได้ไหมครับ
พวกบ้าอำนาจ วาสนา จึงคิด กล้าจับกลุ่ม เหมือนอาชา มาซุ่ม แต่ขาดคนคุม บังเหียน คิดจะมาโดดโลดแล่น เป็นเจ้าแห่งแดนสงคราม
แล้วจะทำไม
คงไม่มีใคร คอยห้าม นี่คือสนามแชมเปี้ยน ทำอวดดื้อถือดี แต่ยังไม่มีอันดับ
จะว่าใครเนี่ย
คิดจะมาควบมาขับ วันนี้ต้องจับ มาเคียน พวกเจ้าทั้งหลาย คงจะไม่รู้ เราคือนักสู้ ปราบเซียน
มันจะสักแค่ไหนกันวะ
ข้าเหมือนคนบ้า พันอึด มาบุกยึด สนาม
วันนี้นะหายบ้าแน่
มิหวาดหวั่น คลั่นคลาม ใครยิ่งห้าม ก็ยิ่งเฮียน ถ้าข้าไม่เก่ง ก็ไม่กล้า จะคิดขึ้นมากอบกู้ ข้าชอบซา มาท้าสู้ เพื่อจะเป็นผู้ ตัดเซียน จงเป็นบันได ให้ไต่เต้า ขึ้นไป เป็นเจ้า สังเวียน
ทหาร หลุมพรางที่ขุดเรียบร้อยดีหรือไม่
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เอาเถิดอารยัน วันนี้เราจะได้เห็นดำเห็นแดงกัน ตามมา
ฮ่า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 แน่จริงตามเข้ามาดิวะ
เฮ้ย เอ้ย จับตัวมัน ถึงเจ้าจะเก่งสักเพียงใด แต่เจ้าก็ต้องแพ้ความฉลาดของข้า วันนี้ขุนพลอารยัน ต้องตกเป็นเฉลยชาวหงสาวดี
นี่หรือว่าชาตินักรบ
อยู่เฉย
อย่าให้มันกระดุกกระดิก
ได้ฟังสุนทร สะท้อน สะทก เมื่อเรา มาตกหลุมพราง ต้องสูญเสีย เป็นเบี้ยลาง
ยังไงก็หนีไม่รอดนะ
เราเปรียบเหมือนช้าง ติดลม อิสรภาพมาหมดสิ้น เหมือนเรา ยิ่งดิน ยิ่งจม
อยู่เฉยๆเลย
ข้าขอ หัวเราะ <laughs> ยอกเย้ย ทุดเจ้าเฉลยสงคราม ข้าจะเอาโซ่ คอยล่าม
อย่ากระดุกกระดิก
เดี๋ยวข้าจะตามถล่ม จะพาเจ้าไป ประนาม ว่าข้าคือความ สำเร็จ จดจำชื่อ เสียงเพชร มันมีทั้งเผ็ด ทั้งขม
จำไว้
จับเทพบัญชา หน้ายก เอามันไปหมก โคลนตม ต่อให้เจ้าไม่ไปเจ้าคนนี้ไม่รอด
เมื่อถึงคราว ถูก จับ เขาจะ บังคับ ไปเป็นเฉลย
จับให้ดี
ชีวิต เอ๋ยคราวเคราะห์ เห็นจังไม่เหมาะ ไม่สม เราเป็น ขุนพล คนไทย ไม่ควรอยู่ใน หงสา ชีวิตอารยัน วันหน้า เขาคงจะว่าจะคม อยู่ๆจะเป็น เฉลย เราก็ไม่เคยลำบาก ไอ้อารยัน เมื่อยามยาก ต้องถูกเขาถากเขาถม ขอวอนแม่ทัพ หงสา
ทำไมวะ
จับเรา ไปฆ่าประหาร
ท้าข้าเหรอ
เอาศพมอบโรงพยาบาล
แน่
เป็นความต้องการ ของผม
ใจบุญซะด้วย
แต่ส่วนหัวใจ ของเทพบัญชา ควักกองไว้หน้า ผู้ชม
ปากหวานจะตายยังปากหวานอีกนะเทพบัญชา
อยู่เฉย อารมณ์คมคายนี่นะ
ขอเดชะทรงได้โปรด บัดเดี๋ยวนี้กล้าหม่อมฉัน นำตัวยอดขุนพลอารยันมาสู่หงสาแล้วพระเจ้าค่ะ เมื่อจับตัวมาได้ จะให้ฆ่าเลยหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ช้าก่อน ได้ยินแต่ชื่อ ข้าพเจ้าอยากจะเห็นตัวเป็นๆสักครั้ง ว่าหน้าตา คำพูด น้ำเสียง มันเป็นเช่นใด
พระเจ้าค่ะ
อยู่แห่งใดเล่า
พระหัตถ์เบื้องซ้ายพระเจ้าค่ะ
อารยัน เงยหน้าได้
ถวายบังคมพะยะค่ะ
ให้ฆ่ามาเลยวะเนี่ย
ขุนพลอารยัน คือเจ้ากระนั้นหรือ <laughs> สมแล้ว เจ้าคืออัศวิน แห่งนายทัพ ข้าพเจ้าได้ยินแต่ชื่อ ครั้งนี้ข้ามีบุญนัก ที่ได้เกิดมาร่วมสมัยกับท่าน นามข้า กษัตริย์ฟ้าสุเมธ พระผู้ยิ่งใหญ่ในหงสา และมีอีกหนึ่งคนอยากแนะนำให้รู้จัก นั่นคือฟ้าอุมา น้องสาวข้าพเจ้า รู้จักกันไหมซะ
หม่อมฉัน ก็เคยได้ยินกิตติศัพท์ของพระองค์ฟ้าสุเมธ หม่อมฉันเคยยกย่องนิยมพระองค์อยู่เสมอมา เพียงแต่ว่า เราอยู่คนละผืนแผ่นดิน บ้านใครอยู่อู่ใครนอน หม่อมฉันคิดว่า ไทยกับหงสา ควรจะเป็นมิตรที่ดีต่อกัน เหตุใด พระองค์จึงทำสงคราม จับตัวกล้าหม่อมฉันมาพะยะค่ะ
เหตุใดนั่นหรือ เพราะว่าเจ้า ข้ามองดูแล้ว เจ้าคือขุมกำลังที่น่ากลัว สืบไปนะเบื้องหน้า มาดแม้นว่าจะมีเจ้าอยู่ หงสาวดีข้าพเจ้า ไม่สั่นก็คลอน ก่อนอื่นนั้น ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยน ชีวิตเจ้าจะแปรผัน นายทัพถูกจับตัวได้ ความตายเท่านั้นแหละที่มาเยือน แต่ถ้ามาดแม้นว่าในวินาทีนี้ มีใครช่วยเหลือเจ้า ให้รอดจากความตาย สืบไปในเบื้องหน้า ไอ้คนที่ช่วยเจ้าไว้ ตกทุกข์ได้ยาก เจ้าจะช่วยเหลือเขาหรือไม่วะ
ผู้ใด ที่เคยช่วยเหลือชีวิตของหม่อมฉันเอาไว้ ก็เปรียบเสมือนพระคุณอันล้ำค่า เมื่อมีโอกาส หม่อมฉันต้องตอบแทนบุญคุณอย่างแน่นอนพะยะค่ะ
แม้ต้องแลกด้วยชีวิต
หม่อมฉันก็ยินยอมพะยะค่ะ
<laughs> นี่สิวะ เชื้อชาตินักรบ สยบนักเลง กูชอบ ทบทวนคำสั่งใหม่ ประกาศให้ทั่วณบัดนี้ข้าพเจ้าฟ้าสุเมธ ต้องการตัวแม่ทัพอารยัน อยู่หงสา ในฐานะ ญาติข้าพเจ้าคนหนึ่ง
พระองค์
สิ่งใดล่ะ มัสลุม แถลงเถิด
เมื่อเป็นประสงค์ของพระองค์ ธุระนี้กระหม่อมฉันทำสำเร็จเรียบร้อย กระหม่อมฉันรู้สึกเหนื่อย
ทูลลาพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไงอะไรยัน เจ้ายินดีที่จะอยู่หงสา เมื่อสักครู่นี้เจ้ากล่าว ว่าถ้ามีใครช่วยเหลือชีวิตเจ้า เจ้าจะตอบแทน ถึงแม้สละด้วยชีวิตตัวเอง เจ้าก็จะทำ
หม่อมฉันพ่ายแพ้กองทัพครั้งนี้ ถ้าแม้พระองค์จะเอาชีวิตหม่อมฉัน หม่อมฉัน ก็ต้องจบชีวิตไป แต่ในเมื่อพระองค์ เมตตามิสั่งประหารชีวิต จะให้หม่อมฉันอยู่เยี่ยงใด ก็ย่อมได้พระยะค่ะ
ข้าบอกเจ้าแล้ว ว่าจะให้เจ้า อยู่ในฐานะญาติข้าคนหนึ่ง ก่อนที่เจ้า จะตัดสินใจ อยู่ณหงสา มีสิ่งใดจะขอบ้างหรอ
ถ้าแม้หม่อมฉันต้องอยู่หงสาวดีแห่งนี้ หม่อมฉันก็ขอสิ่งเดียว อย่าเอ่ยเรียกหม่อมฉันว่าเฉลย
สิ่งเดียว
พะยะค่ะ
ที่เจ้าขอ ได้ ข้ารับปากเจ้า คำว่าเฉลย จะไม่หลุดจากปากข้า และอ้ายอีตนใดในหงสา จะไม่เอ่ยคำว่าเฉลยให้เจ้าได้ยิน เป็นที่ระคายหูของเจ้า เพื่อเป็นความ พิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจณบัดนี้ข้าพเจ้า ฟ้าสุเมธ ขอยกน้องสาวฟ้าอุมา ให้อยู่กินกับเจ้าณ หงสาวดี องค์ราชาฟ้าสุเมธเอ่ยถูกใจ มองเจ้าหนุ่มเอ่ยคนไทย เอ่ยถูกใจข้าจึงยกน้องสาวเราเอ่ยฟ้าอุมา ให้อยู่กิน เอ่ยถิ่นหงสา เออ ตลอดกาล
แผ่นดินหงสาวดี ยินดีต้อนรับขุนพลอารยัน แม้แต่ข้าฟ้าอุมาผู้นี้นะจ๊ะ
ข้าพเจ้า ขอมอบชีวิต ให้อยู่ณที่ดินแดนหงสาวดีนี้ตลอดไป
สัญญานะจ๊ะ
เจอคน ถูกใจอย่างจัง ดังมนคลัง นั้นเข้ามาคม มีนะ หน้าท้องหรือเปล่า ดูสวยดูสาวเหมาะสม นี่หรือนางเอกยู่ยี่คงพกของดีเป็นยอดนิยม
ชมเชยไม่เคยจะงด เราเหมือนรถที่ต้องติดลม เจอพี่ที่ไร้สาบสาน คำหวานไม่เคยจะคม เป็นแฟนพี่หนุ่มคมค่าเพราะเทพบัญชา ทั้งหล่อทั้งคม เจ้าชู้เชียนะ
มีหนุ่มก็ต้องมีสาว เมื่อยามหนาวก็มีผ้าห่ม หนาวฟ้ายังพอทนได้ หนาวใจ ทำไง แล้วผม
โสดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่มีคู่นอนเห็นหน้าเพราะเทพบัญชายังไร้คู่ชม
มีจนก็ต้องมีรวยมีข้าวสวยต้องมี ข้าวต้ม มีสาวคอยตามทางไทย อย่าให้มีใครทับถม ปัจจัยกันให้ ประจักษ์ คืนหนักเรือรักก็ จม
ยามง่วงต้องข่มตานอน
ง่วงแล้วเหรอ
เมื่อยามร้อนต้องเปิดพัดลม
ร้อนรักก็ไม่เท่าไร ร้อนใจจะทำให้คม
ถ้าน้องช่วยทำหน้าที่ไม่ทำให้พี่ต้องนอนละทม